สดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาจ้ะ เฮ็ดคลิปก่อนเนาะ เพื่อผู้ใดบ่ได้เข้ามาตอนสาวนางไลฟ์เนาะ ก็สิมาเฮ็ดคลิปช็อตให้เบิ่ง คลิป 3 นาทีนะคะ กินแกงไก่จ้ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บพี่น้อง ฮ้อน แซ่บอยู่เด้อ เห็นอยู่ดอกเนาะ สาวนางฮ้องก่อน สาวนางเป็นคนขี้ดื้อ กินแต่กึนไก่ <laughs> กินไผกินมัน คนละมุมเลยจ้ะ พ่อใหญ่ก็กินเฟรนช์ฟรายกับกระดูกหมู แซ่บเด้อ ยั่วๆ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์ด้วยจ้ะ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สู้ๆ เด้อ สาวนางบ่เฮ็ดยาวดอก <laughs> เฮ็ดส่ำนี่ซะก่อน 3 นาที 3-4 นาทีนี่ล่ะ สดๆ แซ่บ โอเคเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะ สาวนางขอบคุณค่ะ ไว้เจอคลิปใหม่จ้า